ราหูอมจันทร์ผมบอกเลยนะ ไม่น่ากลัวหรอก สิ่งที่น่ากลัวเนี่ย อมเงินเมีย
หมอปลา
อันนี้จะออกมาชี้แจงแถลงไขนะ ฝากถึงบรรดาไอ้พวกหมอดูไอ้ห้อยไอ้โหนทั้งหลายนะที่มันบอกว่า เป็นราหูอมจันทร์ อมซ้อนอมนะ หรือทางภาษา ระบบสุริยะจักรวาลก็บอกว่า กบ กินเดือน แต่กูจะบอกว่ากูจะแดกกบ กบยังไม่ทันได้แดกเดือนหรอกกูแดกกบก่อนสรุปไม่ใช่ราหูอมจันทร์ฮะกูแดกกบครับไม่ใช่กบกินเดือนด้วย มันแค่เป็นระบบสุริยะจักรวาลคือดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์มันอยู่ใกล้กัน อยู่ในแนวเดียวกันไง นี่ไงเขาจึงบอกว่า ราหูอมจันทร์แต่ไอ้ราหูอมจันทร์ผมบอกเลยนะ ไม่น่ากลัวหรอก สิ่งที่น่ากลัวเนี่ย อมเงินเมีย ถ้าเมียจับได้เนี่ยหัวแตก ไม่แตกก็ทะเลาะกันพักอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่สมควรอมที่สุด เมีย อมบ่อยๆ ให้อร่อย และผัวจะไม่ได้ออกนอกบ้าน นั่นผัวห้ามอมตังเมียแต่เมียต้องอมให้ผัว นี่คือสิ่งที่มันถูกต้อง หรือคุณคิดว่าไงหรือคุณถนัดอมบาป
ไม่รู้
ผมถามคุณคุณต้องตอบผมดิ
เขาบอกว่าให้ไปทำพิธี
ทำพิธีวันนั้นนะครับ แค่ ตื่นมาต้องลืมตาถ้าหลับตาปั๊บโดนชนเหี้ยอะไรกูไม่รู้นะ นี่คือพิธีการง่ายๆไม่ต้องไปทำพิธีบ้าบอคอแตกอะไรหรอก
อืม เขาบอกให้เอาของดำไปถวายยืมหมอปลาไปได้ไหม
ไม่ต้องของดำไปถวายใครหรอกเราเคยทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นแต่ถ้าใครเคยทำผิดกฎหมายอยู่ก็อย่าไปทำเพราะมันผิดกฎหมายตำรวจจะจับแค่นั้นแหละ
อืม
ไม่ต้องว่าเฮ้ยห้ามออกไปกลางแจ้งใช่ ถ้าออกไปกลางแจ้งช่วงนี้ฝนมันตกมันจะเป็นหวัดกูก็เชื่อมึงเหมือนกันนะ
เออเออ
หรือถ้าฝนไม่ตกอยู่กลางแดดแม่งร้อน มันก็พูดมีเหตุผลเหมือนกันนะ
หมอปลาฝากเตือนสติหน่อยคนที่เตรียมเสียเงินเสียทองไปทำพิธีใหญ่โตวันพรุ่งนี้เนี่ย
ไม่ต้องเลยพรุ่งนี้นะครับทำตัวให้ปกติแต่พรุ่งนี้มาตรงกับวันวิสาขบูชา
อืม
ก็รักษาศีลกันหน่อยนะ
อืม
รักษาศีลห้าพรุ่งนี้นะครับทำตัวให้ปกติแต่พรุ่งนี้มาตรงกับวันวิสาขบูชา
อืม
ก็รักษาศีลกันหน่อยนะ
อืม
รักษาศีลห้าแต่ถ้าถามว่าสวดมนต์แล้วมาทำชั่วต่อก็ไม่จะไปสวดมันหรอกเสียเวลาสวดเพราะการสวดมนต์ไม่ช่วยทำให้คุณดีอย่าไปยึดติดนะสวดมนต์แล้วเราต้องปฏิบัติดีด้วยไม่ใช่พอสวดมนต์เสร็จก็มาเห็นผัวมันใกล้ผัวด่าผัวมึงจะไปสวดหาพ่อมึงเหรอไม่จะไปสวด
บอกช่างภาพเขาเลย
คิดดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่าทำผิดกฎหมายจำไว้นะครับราหูอมจันทร์ไม่มีหาอะไรไอ้พวกหมอดูทั้งหลายมึงก็เลิกหลอกลวงคนได้แล้วถ้าอยากจะรวยทำอาชีพอื่นเถอะไอ้เหี้ย ฮะ มึงพูดกูได้ยินไหม หาของขึ้นไว้ จำไว้นะสิ่งที่ต้องอม ให้เมียอมสิ่งที่ไม่ควรอมผัวห้ามอมเงินเมีย และชีวิตเราก็จะสุขสบาย นะของดำไม่ต้องไปถวาย ถวายทำไมของดำ อย่าไปยึดติดไม่มีหรอกนะเพ้อเจ้อทำตัวปกติ นะแล้วถ้าเป็นสมัยก่อน มีการตีกงตีกองตีกระหม่อมพงเพ่ง
จุดประทัด
จุดประทัดจุดฮัตสวรรค์หาวิมานทำไมจุดประทัดดีอย่างเดียวดีช่วงหน้าหวานเข้าไล่นกแค่นั้น แค่นี้แหละ